วันนี้นะครับก็จะมา แนะนำมือใหม่นะครับที่กำลังจะซื้อปลามานะครับแล้วก็กำลังจะพักปลานะครับ มีเรื่องหนึ่งที่ผมทำพลาดไว้แล้วก็โอเคมันน่าจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่กำลังจะเริ่มเลี้ยงปลานะครับอ่า คืออย่างนี้ครับผมซื้อปลาวันนั้นผมซื้อปลามานะครับก็คือซื้อมาสองที่นะครับก็ง่ายๆคือสองฟาร์มก็จะมีธรรมสบะตัวหนึ่งแล้วก็สิงห์ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับอ่า ทีนี้สิ่งที่ ไม่ควรทำอย่างยิ่งก็คือ เราเอาปลาตอนแรกกับมีความคิดว่าไหนๆปลามันมาด้วยกันและเราก็ฉีดยารวมกันนะครับ มันก็จะได้ง่ายในการจัดการครับแต่ทีนี้สิ่งที่มันมีปัญหานะครับมันอาจจะเป็นเกิดขึ้นบางกรณีก็ได้นะครับก็คือตัวนี้ เวลาเราใส่ปลาคนละฟาร์มนะครับแล้วก็พักพร้อมกันอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เจ้าปลาสองตัวนี้ครับมันแลกโรคกันนะครับอ่าทีนี้มันก็เลยทำให้ปลาธรรมสบะผม เจ้าตัวนี้บางตัวเนี้ยอาการเริ่มดีขึ้นแล้วแต่ตัวนี้จะเป็นหนักสุดมันก็จะคีบห่อแล้วก็ แดงๆนะครับอันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับเวลาที่เราซื้อปลานะครับ ถ้าเป็นลูกค้าไม่ได้มีตู้เยอะแบบผมเนี่ยอาจจะต้องซื้อทีละฟาร์มพักก่อนแล้วก็ไปใส่ตู้พักก่อนแล้วไปใส่ตู้ทีนี้สำหรับผมนี่คือซื้อมาพร้อมกันวันเดียวกันแล้วก็มีความคิดว่าเอ๊ะมันควรจะ อยู่ด้วยกันไปเลยพักด้วยกันเลยก็ใส่ไปนะครับ วันแรกมาไอ้เจ้านี่ก็เหมือนมันมาเจอน้ำใหม่ตัวสิงซึ่งเป็นปลาตัวเมียทุกคนอาจจะเจอเหตุการณ์ก็คือเอ่อมันออกไข่ในตู้มันทำให้น้ำเสียทีนี้เราก็เลยต้องมาเปลี่ยนน้ำใหม่เปลี่ยนน้ำใหม่ปลามันก็ต้องปรับสภาพใหม่ด้วยมันก็เลยทำให้ปลามันอ่อนแอไปบางส่วนด้วยแล้วก็ มันก็ติดเชื้อด้วยกันคู่ครับก็คือ สิ่งสำคัญเวลาเราซื้อปลานะครับพยายามอย่า อ่า ค่าคนละฟาร์มพยายามอย่าใส่ด้วยกันมันอาจจะทำให้ปลามันแลกโรคหรือว่า ปลาบางตัวก็ความภูมิต้านทานไม่ค่อยดีมันก็จะมีปัญหาได้อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะมาเตือนทุกคนว่าเราไม่ควรจะเอาปลาแต่ละที่มารวมกันนะครับเพราะว่ามัน มันก็ พักได้แหละแต่ว่ามันจะยากบางครั้งมันจะมีเชื้อโรคไม่รู้ฟาร์มไหนแรงมันก็จะมีปัญหาได้นะครับอันนี้ก็เอามาเตือนสำหรับมือใหม่นะครับว่าไม่ควรทำนะครับก็คือเวลาที่เราซื้อปลามาสองฟาร์มแล้วมารวมกันนะครับมันก็อาจจะทำให้เรา จัดการได้ยากมากครับอันนี้ก็ขอเตือนไว้หน่อยนะครับเพราะว่าโอ้ปลานี้ก็คัดมาอย่างดีครับอันนี้ก็ต้องใช้เวลารักษาซึ่งยาวมากผมว่าน่าจะประมาณอีก อีก หลายอาทิตย์นะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ เป็น ตัวหางรีบ มากนะครับแล้วก็ มันก็ยังกินอาหารอยู่แหละแต่ว่ามันไม่ค่อย active แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ค่อยๆปรับระบบไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ขอเตือนลูกค้าไว้นะครับสำหรับใครซื้อปลาใหม่ก็พยายามแยกไว้นะครับสำหรับปลาทองนี่จะเป็นค่อนข้างง่ายแต่ปลาอื่นก็เป็นเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ ถ้าเขา แต่ละที่มันพักปลาดีก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับสวัสดีครับ